สวัสดีครับ หลังจากเสร็จงานแล้วก็จะเดินทางต่อนะครับ แต่ตอนนี้ รถเรายังไม่สามารถ move ได้นะครับ เพราะว่าต้องรอรถเครื่องปั่นไฟออก เพราะว่ารถเครื่องปั่นไฟนี่ถอยออกตอนใด ถอยอีกจักหน่อยแม่นบ่ <laughs> ส่วงบ่ ส่วงอยู่ติ ส่วงหน้าคือเป็นจั่งซั้น โอ้ย นี่รับบทเจ้าแม่นางหอบ ไปทางใดมื้อนี้
จะไปแล้วนะ
สิไปทางใด
ไม่ มันจะไป มันจะมีลำ
ลำตังหวาย
หน้าไฟต่อ
อ๋อ ลำตังหวายติ
แม่น
เอาคือเป็นหน้าเติมๆ มื้อนี้ถืกจัดหนักติ
จัดบักคักเลย
เปแล้วหนึ่ง
เปยังค่ะ
เอาเปค่ากางเต็นท์ ก็ว่าถืกเลยนี่แหละ <laughs>
กลับดีนะคะพี่ สวัสดีค่ะ
กระบวนการขึ้นลัง
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เจอกันมื้อแลง อันนี้คือสั่งแอร์โฮสเตสแท้ แบบว่าไปขึ้นเครื่องสินะ
เครื่องหยัง เครื่องยนต์เด้อ
เออ ฟีลแบบไปขึ้นเครื่อง
แม่น
มึงไปเอามันสูง มึงไปเอาสูงมันก่อน
เอาแล้ว
เออ คุณนอนนี่ นี่ นี่ นี่อยู่
ป้าหน่อย เอาอันโค้กให้จักแก้วแน่ คุณครูเบล คิวงานสาวน้อยมี 200 งาน ครูเบลไปประมาณ 98 งาน เอ้ย 198 งาน
มีแต่งานกว่า 200 งาน
ประมาณ ถ้ามี 200 งาน ครูเบลลาวสิไปประมาณ 198 งาน อีกสองงานเพราะว่าติดประชุม
บ่แม่นเด้อค่ะ เพราะว่าเราต้องมานอนสถานที่ใหม่ๆ
มานอนนี่เดี๋ยวว่าแม่นว่าหยังเด้ หลังๆ มาเริ่มนอน คันในกรุงเทพฯ ลาวเปียได้ เพราะว่ามันฮอดเที่ยงคืน เอายามมื้อเช้าเปื่อยบ่ไหว เพราะว่าเราต้องไปต่อเด้
อันนี้เด็กน้อยนักเรียนสิหาจังไหนเอาบัดนี้
สร้างนักเรียน
ปิดเทอม ปิดเทอม
เอาช่วงนี้เขาปิดเทอมแล้วก็เลยเดินสาย
แล้วก็เลยเดินสาย
ไปออกไปแล้วมึง
แต่ว่าครบทีมนี่ บ่ครบทีม ผู้ใดโทรมาเนาะบัดนี้พี่น้อง สวัสดีครับ ครับ อ๋อ สั่งครีมเหรอครับ พี่ add ไลน์ได้บ่ เบอร์นี่หรือจั่งใด เบอร์นี้ครับ ลอง add ไลน์เบิ่งครับ พี่สิสั่งเป็นตัวใดครับ ตอนนี้มีโปร 3 ชิ้น 699 กับ 1 2 3 ชิ้น แล้วแต่สิเอานะครับ คละกันได้ครับ สมมุติว่า 499 ได้ 2 ชิ้น บัดนี้เอากันแดดหนึ่งหรือว่าครีมหนึ่งก็ได้ครับ แม่นครับ เอาแต่ครีมได้ครับ 299 ครับ ฟรีค่าส่งครับ มีเก็บปลายทาง ครับ พี่ลองส่ง add พี่ลอง add ไลน์แล้วส่งที่อยู่มาให้เปาเบิ่ง เก็บปลายทางก็บ่บวกเพิ่มนะครับเด้อ เก็บปลายทางก็บ่บวกเพิ่มครับ ราคาเดียวกัน ครับ ครับ โอเคครับ จ้า ขอบคุณครับ พี่น้อง FC เพิ่นโทรมาสั่งครีมครับผม ก็สามารถสั่งได้นะครับ บ่มีการบวกเงินเพิ่มนะครับผม ฟรีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ เบิ่งหน้างานก่อน ถ้ารถอั่งเปาทันได้ออกได้ดอก อันนี้แผนกลงลัง อ๋อ ของไผคือตกแตก เฮือก มีหลักฐานแล้วเด้นี่ It Beauty โอ้ย Beauty Beauty นี่ รวดเร็วครับผม เจกร เจกรสาว เมื่อคืนได้ไม้สะอาดบ่ยาย ได้ไม้สะอาดสะอาดบ่เมื่อคืนนี่ นอน บ่เป็นตาได้ดอก อยู่นี่มีแต่หัวโปก อันนี้คือเด็กน้องแดนเซอร์มากวาดไว้นะครับ กวาดต้อมไว้แล้วเพื่อสิได้เวลาเก็บ เขาก็จะได้เก็บง่ายๆ ครับผม คนล้นสนามครับเมื่อคืนครับ ไม่ต้องห่วงครับ ทีมนี้เขาเป๊ะอยู่แล้วเนาะ อั่งเปานี่หาทางออกก่อน ต้องรอ เนี่ยรถเทศบาลมารอเก็บเอาเลย อั่งเปาต้องรอรถเครื่องปั่นไฟออกถึงจะออกได้ เอาไปเบิ่งรถคันนั้นก่อน เขาสิไปไสกัน น้องเอ๋เบิ่งเบิ่งน้องเอ๋บ่ทันได้ออกเด้อน้องเอ๋ยังอยู่อยู่สิพาไปหาน้องเอ๋ก่อน ไปพาไปเบิ่งนิสสันน้องเอ๋ น้องเอ๋ยังอยู่อยู่เด้อบ่ทันได้ไปไสเว้าบาปน้อง น้องออกรถรถออกบ่ได้ รีวิวรถหรู
<laughs> อย่าว่า
เฮ้ยฉันมีนิสสันตัวหนึ่งนะเขาส่งราคามา
เท่าไหร่แม่
สาม
ว้าถามเลยสิ
สามแสน
ว้า
300,000กว่าแต่
มีซันรูฟใช่ไหม
มีสลูปด้วย
น่า
แล้วปีเดียวกันกับของฉันด้วยแล้วหรูมากเทียน่าด้วย
เทียน่า เทียน่า
สีขาวมุก
ไม่รู้ว่าจะเจอะไรเนาะ
เปิดข้างในมานี่คือแบบว่าป๊อ
อีเลยมันอีหลีใช่นิสัยมันหรู
ด ปังปุริเย่มากๆเลย
ยอมรับว่าหรู
ฮะ
ยอมรับว่าเจ้ากับเดือนของก็มากใครเหยียบขี้
เออเนี่ย
เรื่องของเจ้าก็มาก
รีวิวเร็วน้องเอ๋นะครับคือสวยมาก เอาเปิดท้ายให้แน่
ใช่บ่
เปิดท้ายอันนี้นะเปิดนี่ไหม
อย่ามาถอยอย่า
โอ้ยมีฮอตตู้แอร์นะจ๊ะ
เดี๋ยวไปอันนี้
รถบรรทุกบ่นี่เฮ้ยใด
วันนี้ไม่ได้ช่วยยังไงฟัง
มา
วันนี้สิเฮ็ดงานมื้อสุดท้าย แต่สิบอกคนหนาว่า
น่านกลัวแล
ขอพักผ่อนซะก่อน
้วว่ากูเกือบเป็นกูว่าเกือบเป็นกูแกล้งน้องเมื่อวานนี่กูว่าน้องบ่อยู่แล้วว่าน้องมาก็แบบเอ้าน้องคือมาสู่กูคือบอกในเฟซใน
ขอพักผ่อน
YouTube ว่าคนว่าน้องหนีแล้ว
เราต้องมีอันอิหยังก็ละเอิด
ไปลามาไหว้
แบบลามาไหวเป็นเด็กน้อยเนาะเราสิเอาง่ายๆซิอันบอกอันมื้อคืนนี้ขอบคุณคุณแม่อันช่องอัน YouTube ช่องอ่างพี่อั่งเปาดาวเรืองนะครับว่าแม่ว่าติดตามมาจากช่องอั่งเปาว่าซั่นแล้วก็มาหาหน้าเวที
อืม
ตาฮักตาฮัก ว่าแม่ลายใส่เสื้อลายเสือดาวสิมาหาพี่เปาอยู่ดอกคือพอเราบอกว่ารู้จักน้องเอ๋จากช่องพี่เปาแล้วก็เห็นน้องเอ๋แบบผ่านๆแค่นั้นล่ะแต่พี่เปาทายหานั่นจังซี้นะก็เลยว่าแม่ก็เลยว่าสนิทกันก็เลยว่า
เออ อืม อืม
อันก็เลยอันน้องอาจสิ บอกเพิ่นหัวหน้าว่าไปอัน ลงไปพักผ่อนแต่ว่าที่จริงก็ไปอันก็สิไปขายของนะ
อืม
ขายน้ำขายหยังจั่งซี้นะ
อืม
เออแต่ว่าคันน้อง ไปรอดก็สิ เฮ็ดไปเรื่อยๆแต่ว่าก็มีโอกาสก็สิกลับมาคือเก่า
เออก็ถ้าไปแล้วก็พยายามเฮ็ดให้มันดีที่สุด
ก็สิมาหาคือเก่า แม่น ก็สิพยายามอดทนเอา
เออคนเรามันก็ต้องมีทาง
เนาะ
ความฝันเป็นของตัวเอง
แม่น
เพราะว่าบางทีเราก็บ่ได้อยู่ตรงนี้ตลอดชีวิต สักมื้อหนึ่งอั่งเปาเองอาจจะบ่อยู่ตรงนี้ตลอดชีวิตเพราะว่าอั่งเปาอาจจะไปเฮ็ดแนวอื่นแต่ยังบ่รู้ว่าตอนนี้อนาคตเป็นแบบใด
แม่น แม่นสักมื้อหนึ่งอั่งเปาก็ต้อง ข้อยอาจจะเลยว่าสักมื้อหนึ่งนะ
อ่า
ถ้าภาคหน้าอั่งเปาต้องไปเป็นอัน เจ้าของฟาร์มเจ้าของฟาร์ม
CEO บ่เป็น CEO เจ้าของบริษัทใหญ่แล้วบริษัทหนึ่งเราเป็นผู้บริหารใหญ่
เออ บ่เขาเรียกว่าเป็น
แล้วฟาร์มงัวคือ
เจ้าของฟาร์ม
ฟาร์มงัวคือแบบเป็นงานอดิเรกแบบเลี้ยงไว้กุ๊บกิ๊บเด้ <laughs>
ขาย เราขายเราก็ซื้อแบบว่าขายเอากำไรจั่งซี้นะเวลาซื้อมาแล้วก็มาขายกำไรจั่งซี้นะ
เออมัน นั่นแหละ
เออ
เราบ่รู้ว่าอนาคต
ประมาณนั้น
มันจะเป็นแบบใดต่อไปไง
เป็นยังไงเนาะ
อืม
น้องก็นี่ล่ะน้องก็
นี่ไปนอนไหนนี่
ไปนอนบ้านแม่ไปด้วยไหม
อยู่พุ่นติ กบินน่ะเหรอ
นี่ผมนอนอยู่เนี่ย
ไม่ไปหรอกพี่ก็จะอาจจะนอนแถวๆอันแถวนี้แหละ
เออ ยายต้นก็สิไปนำบ่จ๊ะยายต้นก็ คุยกันก่อนว่าซั้นยายต้นก็ได้
เหรอ
อ้าววันนั้นคือได้นั่งหลัง
อ๋อตังไง นั่งหลังมันจังเลิศ โอเคขับรถดีๆแล้วนี่คือออกวันนี้เลยใช่ไหมนี่
บ๊ายบายแม่ เย็นไม่เย็นนี้คือทำงานอยู่
ทำงานอยู่วันนี้
แต่เราจะมาอำลาบอกคุณครูหัวหน้า
อืม
เออที่ยังบอกหั้นน่ะว่าไปขายของ
อืมๆๆ โอเคไปไสก็ขอให้โชคดี
พักผ่อน
ถ้าไปจั่งใดก็กลับมาใหม่ได้เพราะว่าเรา
แม่นๆเราไปลาวาไหว้เรา
ถ้าเราไปลามาไหว้ เราก็
ไปแบบสัมมาคารวะเพิ่นเนาะเราเคารพ
อ่า แม่น
เราเคารพเพิ่นว่าซั้นซะเราบ่ได้ไปแบบว่าไปแล้วไปเลยจั่งซี้นะ
จริงเราก็
เรา
จริงเราก็ต้องไปลามาไหว้แหละดีแล้ว
เรามีหน้าที่ที่ต้องทำอะไรงี้เนาะเรามีงานมีการว่าซั้นซะ เราต้องลองเบิ่งแม่นลองจักตั้งหนึ่ง
ก็ไปลองเบิ่งจักตั้งหนึ่งอะ ไปลองเชิงเบิ่งก่อน
แม่น
ถ้าดีก็อยู่ไปหั้น
แม่น
กลับมาได้ตลอดเวลาสาวน้อยเพชรบ้านแพงอะเพราะว่าเราก็อยู่นี่เราก็ทำงานดี
แม่น มักเพิ่นให้โอกาสเพิ่นให้โอกาสคนแล้วก็แฮ่งคนที่บ่กินเหล้าเมายานี่แฮ่งแบบว่าเพิ่นแพงเดะเพิ่นหวงเพิ่นแพงเดะ
อา นั่นเนาะ แม่น
แม่นเพิ่นอาจสิบ่เว้าอยู่แต่
เพิ่นเบรกเพิ่นเบิ่งไว้อยู่ดอก
เพิ่นเบิ่งอยู่ เบิ่งว่าเรานั่น
ผู้ใหญ่เพิ่นเก็บข้อมูลไว้เบิดล่ะ
แม่นเพิ่น เบิ่งว่าเราว่าเราเฮ็ดหน้าที่นี้ เราออกนอกลู่นอกทางบ่จั่งซี้น่ะข้อยเชื่อว่าผู้ใหญ่เขาเห็น
อืม อืม
ว่าเราเป็นจั่งใดทุกคนสิกินเหล้าเมายาเขาเห็นเบิด แล้วก็เจ้าเฮ็ดงานดีบ่ดีแล้วก็เฮ็ดตัว อั่นแบบว่าบ่อั่นนอกกฎนอกระเบียบเนาะว่าง่ายง่ายซะ
อืม
ไปน้องไปแล้วเด้อ
โอเคๆเดินทางปลอดภัย
ขอบคุณคร
บ๊ายๆสวัสัดีค่ะโชคดีโชคดี
บ ขอบคุณคุณแม่หลายๆก่อนคนที่รู้จักอั่นน้องเอ๋ผ่านช่องพี่ปานหลายแรงแต่ขอบคุณมากมากเลยเนาะ
โอเค
ยังไงก็ได้เจอกันแน่นอนนะครับสวัสดีครับขอบคุณหลายๆ
ไป ปิดประตูไหมปิดประตูไหม ได้ครับรถดีๆนะครับนี่คือ น้องเอ๋นะครับ อุ๊ย โอ๊ะๆๆๆๆ โอเคพี่น้องไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ เราจะขอ เดินทางต่อแล้วนะครับ บ๊ายบาย